ด้านในห้องน้ำเด็กสาวคนนี้ต้องอดทนกับท่านี้อยู่2 ชั่วโมงกว่า เนื่องจากคว้าจับอยู่นาน มือขวาเริ่มที่จะไม่ไหว ยิ่งไปกว่านี้เท้าก็เริ่มรับไม่ไหว แต่เธอไม่กล้าขยับเปลี่ยนท่า เพราะด้านล่างนั้นมีชายบ้าคลั่งที่ชอบฆ่าคน ทุกครั้งที่ฆ่าคนเสร็จจะเอามีดมาเผาไฟ จากนั้นอดกลั้น เอามีดร้อนๆมาจี้ที่ผิวตรงแขนของเขา ทุกรอยแผลแทนจำนวนคนที่ฆ่า เมื่อใส่เสื้อเสร็จแล้วจะบอกตัวเองว่าเขาไม่ผิด ถึงจะพอใจและเดินออกจากห้องน้ำ ในที่สุดเด็กสาวก็รู้สึกโล่ง จากนั้นก็ปล่อยมือปล่อยขากระโดดลงมา เธอเปิดหน้าต่างกำลังวิ่งหนี กลับได้ยินได้ห้องน้ำมีเสียงร้อง นึกได้ว่าแฟนหนุ่มตกอยู่ในมือโรคจิตนั้น เด็กสาวได้ตัดสินใจอย่างไม่คิดชีวิต แต่พอเธอเดินเข้าห้องน้ำกลับพบว่าโรคจิตกำลังดูดเท้าของแฟนหนุ่ม เธอหยิบกรรไกรเตรียมจะกรีดลงไป ไม่คิดว่าโรคจิตรู้ตัวซะก่อน หลังจากได้คว้าเด็กสาวทำเหมือนกับไม่มีอะไรเกิดขึ้น เมื่อคว้าได้แล้วก็อัดเด็กผู้หญิงเด็กติดกำแพง รู้ว่าตัวเองตกอยู่ห้วงแห่งความตาย เด็กสาวไม่รู้เอาแรงมาจากไหนได้ผลักเขาล้ม วิ่งหนีมาที่ห้องนอน รีบวิ่งหนีขึ้นไปข้างบน เป็นช่วงที่หนุ่มคนนี้กำลังพักฟื้นสลึมสลือ เด็กสาวขึ้นมาไม่กล้าเสียเวลา รีบลากกล่องมาปิดตรงรู และใช้หนังสือกองโตปิดทับลงอีกที เมื่อทำเสร็จเธอได้ร้องขอความช่วยเหลือ แต่บ้านแฟนหนุ่มเป็นหลังเดียวกลางหมู่บ้านนี้ ถึงเธอตะโกนก็ไม่มีใครได้ยิน เสียงร้องเธอทำให้โรคจิตดีใจ ได้แต่ทำการเจาะรู ใช้เวลานานก็เจาะได้สำเร็จ ได้ยินเสียงเจาะชัดเจนมากขึ้นทุกที เด็กสาวได้นั่งตรงพื้นไม่รู้จะทำยังไงดี ตอนที่หมดหวังกลับพบว่า ในห้องนี้ได้เก็บธนูเอาไว้ อาจช่วยชะตาชีวิต เธอหาธนูกับศรอยู่นานก็หาไม่เจอ คิดไม่ถึงว่าได้รับบาดเจ็บจากธนู ตอนนี้รูที่โดนลังปิดทับได้เคลื่อนออก โรคจิตได้หัวเราะและปีนขึ้นมา เขาถือไฟฉายในมือและมองรอบทิศ ไม่นานก็หาตำแหน่งของเด็กสาวเจอ จากนั้นเปิดออกด้วยสีหน้ายิ้มแย้ม แต่ไม่คิดว่าเป็นหุ่น ชั่ววินาที เด็กสาวได้พลิกตัวลงมา กระโดดลงมาจากข้างบน ไม่ทันรอให้โรคจิตรู้ตัว ก็รีบกระโดดลงไป และหยิบท่อนไม้ปิดกั้นรูช่องไว้ โรคจิตใช้แรงด้วยความโกรธทุบตีแต่ไม่ออก ไม่นานชายที่สลึมสลือได้ตื่นขึ้นมา แต่เขาปล่อยชีวิตเด็กสาวให้ออกไป ที่แท้เขารู้ว่ามีชีวิตต่อไม่นานแล้ว อยากจะช่วยชีวิตให้รอดก่อนจะสิ้นลม น้องชายที่ติดฆ่าคนเป็นนิสัย จากนั้นเด็กสาวมาที่ห้องนอน รีบช่วยแฟนหนุ่ม แต่คิดไม่ถึงว่าแม่ของฝ่ายหยิบหมวกคลุมมองศพตรงพื้นอย่างน่ากลัว ร้องกลัวอย่างอดไม่ได้ ที่แท้การที่ร้องทำให้เป็นที่สนใจของโจรที่เรียกค่าไถ่ คิดไม่ถึงว่าสองแม่ลูกจะถูกจับเป็นตัวประกัน ทั้งสองรู้ดีว่าเด็กสาวได้ซ่อนอยู่ในบ้าน เด็กสาวทำอะไรไม่ถูก ได้แต่คลานออกไปซ่อนตัวเงียบๆ และในตอนนี้พวกโจรเรียกค่าไถ่ก็เริ่มที่จะเปิดประตูห้องเข้าไป โจรคนหนึ่งได้เปิดเข้าไปในห้องเด็กสาว ตอนที่เขาเข้าไปในวินาทีสุดท้าย เด็กสาวได้ปีนหนีขึ้นไปสำเร็จ เขาไม่สังเกตก็ผลักบันไดออกไป จากนั้นได้ราดน้ำมันไปทั่วห้อง เตรียมจะเผาไปทั่วห้อง เด็กสาวรู้ดีว่าจะโดนเผาอยู่ในห้องนี้ เธอพยายามใช้แรงยิงธนู แต่เสียงธนูทำให้โจรรู้ว่าจะตกในอันตราย แต่ตอนนั้นสายไปเสียแล้ว ครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่เธอฆ่าคน เมื่อเห็นโจรสลัดเธอตกใจจนลืมยิงซ้ำ ได้แต่เห็นโจรสลัดใช้แรงบีบไฟแช็ก ภายใต้สถานการณ์ที่เด็กสาวกำลังตกใจ ได้จุดไฟไปทั่วห้อง เด็กสาวรีบกระโดดลงมา จากนั้นใช้จักรยานทุบตีกระจก ก่อนที่มีแรงระเบิดได้ออกมาทันในนาทีสุดท้าย ฉากนี้เป็นตอนที่โจรอีกคนได้มาเจอเธอพอดี ในตอนที่เขากำลังงงงวย ไม่ทันรู้ตัวว่าเด็กสาวได้เล็งเขาไว้ ได้ทำการกำจัดโจรสลัดได้สำเร็จ ตอนที่เปลี่ยนเสื้อผ้าเด็กสาวจู่ๆได้ยิน ในรถตรงด้านหน้ามีเสียงคนขอความช่วยเหลือ เมื่อเปิดออกมาพบว่าเป็นพ่อของแฟนหนุ่ม โจรสลัดรู้ว่าเขาเป็นผู้จัดการธนาคาร ได้ทำการปล้นธนาคารใหญ่ที่บ้านนี้ เมื่อได้รับการช่วยแล้วกลับแสดงสีหน้าไม่เหมือนปกติ เด็กสาวไม่มีเวลาคิดอะไรมากมาย จากนั้นเธอใส่หน้ากากโจร ต่อมาได้เคาะหน้าต่างเพื่อให้โรคจิตออกมา โรคจิตคิดว่าเพื่อนของเขาเดินออกมาจากห้อง แต่ตอนที่เขาออกมาเด็กสาวใช้ปืนจ่อไปที่เขา จากนั้นทั้งสองได้วิ่งหนีข้าไปด้านใน ไม่นานโรคจิตก็หนีจนมุม พี่ชายเขาก็ได้นั่งไม่รู้ชะตาชีวิตอยู่ที่บันได โจรสลัดรู้ว่าแนวโน้มชะตาชีวิตจะจบตรงนี้ ตอนนี้พ่อของแฟนหนุ่มได้เข้ามา เด็กสาวไม่ทันระวัง กำลังจะง้างไกปืนต่อมา ที่แท้เขาก็อยู่ทีมเดียวกับโจรสลัด เพื่อที่จะหลีกหนีความผิด จึงเสแสร้งทำเป็นโดนมัดมือมัดเท้า โรคจิตได้ใช้ปืนจ่อที่เด็กสาว ตอนที่เห็นแววความกลัวของเธอได้ง้างไกปืน แต่กลับเป็นพี่ชายใช้ปืนยิงน้องชายตัวเอง ตอนนี้จึงได้หนีไปอย่างไร้กังวล ต่อมาเด็กสาวได้รีบหยิบปืนขึ้นมา เล็งเป้าไปที่พ่อของแฟนหนุ่ม แต่ได้ยินเสียงข้างๆคูของผู้ชาย เด็กสาวที่ได้เจออะไรต่ออะไรมา เริ่มแยกไม่ออกว่าใครเป็นคนดีบ้าง ตอนที่เธอไม่รู้ว่าจะทำยังไงต่อดี แม่แฟนหนุ่มได้เดินออกมา ได้ยิงไปที่สามีตัวเองอย่างไม่ลังเล